บ้านของลุงพันธุ์กับแอดชิดนะคะ
อ๋อของแอดชิดมาก่อนนะครับ
เอาก็ได้
<laughs> ตามตามตาม
หาอะไรลุงพันธุ์ หาอะไร เอาแม่มาต่อย
เอ้า เป๊ะล้ม
<laughs> ลุ่มลุ่มลุ่มนะคะไปดูกันนะคะ
แต่มันอยู่ข้างซ้ายว่าจะบีบแต่ใส่ตาม
มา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  บิวบิวบิวกัน
ไม่มีเบรกเหรอคะ
ถอยหลังมา สายมานี่สายมา พอ
บอกซ้ายมาซ้ายมา
ไปเลย
มาแล้วนะคะรถปูนนะคะ
ขวาไปขวาไป ขวาไปมาผ่าน ตรงมาขึ้นล้อตรงขึ้นล้อขึ้นล้อตรงมา ขึ้นล้อตรงเลย
ไปเกิมกับไปพ่อ พร้อมลุย
พอ
ล่าสุด
ล่าสุดช่างพงก็มาเอาเสียมไปทันทีเลยนะครับ
อาวุธพ่อนั่นแหละนะโอ้ยโยเอาอันใหญ่ๆนะพ่อนะ
พร้อมเลย
เอาอันใหญ่ๆนะ อันนั้นมันน้อยโพด
มาสองจังหวะมาถอยมา
เช่นกันขอบคุณเช่นกันนะคะ
หนูเห็นเลือดพี่แอน
ถอยถอยถอย
ไม่ถอยก็ได้เอามาเนี่ย
ไม่ถอยได้ลงแล้ว
แต่ดูในยูทูบพี่แอนเขาถอดเล็บผมเนาะ ชอบ ทำแบบ ชอบมากเลย ไปทำ
อาชิตใส่แว่น ใส่แว่นแดดจะได้ไม่ร้อน
ไอชิด คอยส่งผัวคอยมาเอาแห้งเจ้าเด้อ
เจ้าสิตอบแห้งทวนบ่
แกช่วยตั้งแต่ขุดหลุมแล้วไม่อ๋อสมมุติว่าเราไปเข้าห้องน้ำ100 ไร่สงสัย
เป็นแต่ว่าแนนใต้พยาจิตนะ
โอ้เขามีอีกรางเนาะ
มาคนละเที่ยว
เอาพี่รอมเอาดึงขาตั้งกล้องนี้ให้หนูหน่อยพี่รอม
อันไหน
ดึงขาตั้งกล้องอันนี้ยาวลงไปดึงยาวลงไป โอเคขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงพากันค้ำสะเอวแบบนี้
จังหวะนี่แหละ
แม่หยัง
มือว่านนี่ก็ไปย่างเลาะหารอบนึงแล้วจะมาเห็นบ้านพี่แอน
บักโจ๊กบอก
เออ ยกสองสามตัวก็เห็น
แล้วคนหายไปใส่เมิดเนาะ
บักโจ๊กบักลายไหม
เอาบ่แม่นเพิ่นมีขาบ่
จังหวะ
จอบมีขาบ่
บักโจ๊กมันมีแต่แขนเด้
เหลืออยู่แค่อันเดียวในทีม
บักโจ๊กเอาของพ่อมาต่อยกับอันนึง
แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อวานของพี่แอนนะฮะตัวพี่โซ่ถือนะเมื่อวาน
เต็มลงแล้วนะคะ
ไปไหนต้นไม้บอก
ฉีดก่อนเลยครับฉีดก่อนนะ
ประหยัดน้ำนะไม่ฉีดนะ
มันทรายมันดูดน้ำ น้ำปูนแอคทิฟจะหายหมดก็เพราะทรายดูดนะคะทีเนี้ย
จะแห้งเร็วใช่ไหมครับ
ใช่
เอา มันเต้นหน่อยๆเนาะ
นั่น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 ลงดูลงดูลงดู
โอ้เอาแล้ว
ดูดูนั่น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 
นี่ ถือไม้แล้ว
เดี๋ยวโดนช่างพงดีดนะ
เอาดีแล้วปั๊มตำอยู่
เดินทางไวแล้วครับเมื่อกี้นะ แดงกับน้ำเงินพอดีเลย
เหลือจอแกนจะจบ
ฝ่ายแดงคนนะฝ่ายน้ำเงิน
ยังไงจอแกนนั่นแหละ เราก็เคยว่ามีที่เดียว กล่องนี้500 กว่าบาท
ไปก็ได้ใส่กู
น้องโจน้องโอมอบให้วันเกิดโอ
ปล่อยแล้วปล่อยลา
โอ้เพื่อนเพิ่นนี่เพิ่นใส่บูทลุยเลยเนาะ
ธรรมดาธรรมดา เงินจากของบ่ลงบ่แมน
ลงหน่อย ออกแว่นนะแม่ แว่นรูดเลือดนะ
เอาเฮียหมดแล้วแอดชิด
ดูสักวัน
คนมาทางนี้ก็ง่ายแล้วไงล้างน่ะนะล้าง เอากระดึง
ถอดล้างออกตะก้อนปล่อย
ค่ะ
ถอดล้างออกก่อน
ปูนมันคม
ให้แกหยุดปล่อย
นี่นะคะก็ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะคะ ลุงพลป้าแต๋นก็จบคลิปลงเท่านี้ก่อนนะคะมันอัปเดตให้ดูใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝาก โปรขอบคุณที่รักกันด้วยนะคะเซรั่มหนึ่งเสื้อหนึ่งนะคะในราคาเพียง990 บาทเท่านั้นนะคะ
เหยียบตีนกันไหมล่ะ
200 ชุดเท่านั้นอย่าลืมนะคะ
ไปเลยยอมไปเลยไปเลย
สั่ง ตามช่องไหนก็ได้นะคะ
อย่าลงเดียวเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะเนาะ บ้านแอดชัย ติดกับบ้านนะคะของใครเนาะ พิลาวันนะคะ อันนี้เป็นของแอดชิดนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ